ผมคงไม่ต้องย้อนกลับไป9ปีไม่ต้องย้อนกลับไป5ปี6ปี แต่ผมจะขอเริ่มต้นในปี 2555 และก็มองไปในอีก3ปีข้างหน้าว่า ถ้าเราคิดทางเลือกอย่างนี้ในมุมของรัฐบาลที่ดูเรื่องของนโยบายระดับชาติในภาพรวมนั้นเนี่ย ถ้ามองไป3ปีอย่างนี้แล้วผม ครับซึ่งเป็นของจริงที่เรากำลังดำเนินการอยู่ณวันนี้และในอีก3ปีข้างหน้าเนี่ยท่านคิดว่าจะรอดไหม ครับท่านคิดว่าจะรอดไหมกับทางเลือกอย่างนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวอาจจะเล่าให้ท่านฟังหน่อยว่าเวลาเราคิดทางเลือกในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งแล้วก็มีการใช้ความรุนแรงที่ยืดเยื้อเรื้อรังต่อเนื่องมาเนี่ย แล้วหลายคนก็มองปัญหาที่มีมุมที่ทั้งมุมขององค์ความรู้มุมของความคิดความเห็นที่หลากหลายชุดเนี่ย เมื่อมารวมกันเป็นทิศทางหลักของประเทศในการแก้ไขปัญหาแล้วเนี่ยท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันจะเป็นทางรอดที่ท่านตั้งหัวข้อไว้หรือเปล่านะครับท่านตั้งหัวข้อว่า อะไรนะครับ ทางเลือกสำหรับทางรอดของภาคใต้นะครับผมก็จะเสนอทางเลือกในปัจจุบันนะครับที่จริงแล้วเวลาเราทำเสนอทางเลือกอย่างนี้เนี่ยเราคิดมาหลายชั้นทีเดียวนะครับ ในฐานะที่ อาจารย์มิ่งสรรค์นะครับเมื่อกี้ตอนที่ท่านพูดที่ ตอนเปิดนะครับท่านบอกว่า ยิ่งกับการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้อันนี้อยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่าเวลาเราเขียนนโยบายเนี่ยในนโยบายครั้งนี้เขียนชัดเจนมากนะครับสองเรื่องด้วยกันที่เกี่ยวข้องกับภาควิชาการเรื่องแรกนั้นเราเห็นว่า ทางการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยอาศัยประสบการณ์โดยอาศัยความรู้ที่มีอยู่และอาศัยจินตนาการบ้างเนี่ยคงไม่นำไปสู่การที่จะสู่ทางรอดที่ดีได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องอาศัยงานวิจัยงานวิชาการนะครับในเวลาเราเขียนนโยบายครั้งนี้ในเฉพาะในเรื่องการบริหารจัดการเนี่ยเราก็เลยบอกว่าต้องให้น้ำหนักกับเรื่องนี้ให้มาก จริง ให้ได้ซึ่ง อาจารย์ชัยวัฒน์ก็จะปัจฉิมกถา9ปีความรุนแรงภาคใต้อัศจรรย์ความในแดนเนรมิต ผมก็จะนั่งฟังครับว่าแดนเนรมิตคืออะไรครับอาจารย์จะเนรมิตอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้นะครับแต่อาจารย์มิ่งสรรค์บอกว่า มันเป็นความรู้ในแดนสนธยา ความรู้ในแดนสนธยา ผมเนี่ยกลับมองว่าเป็นความรู้ในสถานการณ์ความขัดแย้งที่รุนแรงนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยจะเอาความรู้นี้มาจัดวางทางเลือกในทางนโยบายได้อย่างไรนะครับ ผมว่าอย่างนี้นะครับถ้าทางเลือกเนี่ยเป็นประเด็นที่ต้องชี้ทิศชี้ทางครับชี้กรอบ ว่าวันข้างหน้าเราจะเดินในกรอบทิศทางอย่างนี้และเห็นตรงกันอย่างนี้เนี่ยแล้วเดินไปด้วยกันเนี่ยจูงมือไปด้วยกันมันจะออกจากสู่ปัญหาได้ไหมส่วนทางรอดนั้นต้องมีการประเมิน ว่าถ้าเลือกอย่างนี้แล้วมันมีความเสี่ยงอะไรบ้างมันมีจุดแข็งมันมีจุดอ่อนมันมีโอกาสอะไรบ้างแล้วก็มันต้องไปเจอปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับเพราะว่าหลายครั้งที่เราทำนโยบายเขาบอกว่านโยบายออกมาเขียนดีเยี่ยมมากครับดีมากครับแต่เวลาทำนำไปสู่การปฏิบัติเนี่ยทำไมไม่ปฏิบัติหรือปฏิบัติไม่ได้สักครั้งหนึ่งผมจะเล่าให้ท่านฟังอย่างนี้นะครับว่าเวลาเราประเมินเวลาจัดทำนโยบายวางเรื่องพวกนี้เนี่ยเราพบว่านโยบายที่วางไว้ดีเนี่ยนะครับจะเจอปัญหา3อย่าง และปัญหา3อย่างที่ว่านี้เนี่ยเข้าใจว่าไม่ใช่เฉพาะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้แต่ประเทศไทยโดยรวมอันแรกเนี่ยเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยคนที่รับผิดชอบในเรื่องการนำนโยบายสู่การปฏิบัติเนี่ย ไม่รู้เข้าใจนโยบายเลยไม่ทำ อันที่สองเนี่ยรู้เข้าใจนโยบายแต่ไม่เชื่อนโยบายก็เลยไม่ทำ อันที่สามนี่แรงมากเลยนะครับคือไม่รู้ คือรู้เข้าใจนโยบายไม่ศรัทธาทำสวนทางเลย สามอย่างเนี้ยที่เราเจอนะครับและเราก็พยายามไปปลดล็อกเรื่องพวกนี้ว่าเวลาเราคิดทิศทางเหล่านี้ทางเลือกเหล่านี้แล้วเนี่ยเวลานำไปสู่นโยบายการปฏิบัติเนี่ยควรจะปลดเรื่องเหล่านี้ออกไป ทีนี้ผมมาอย่างนี้นะครับเวลา เรามาทำทางเลือกใน3ปีข้างหน้าผมตัดตอนเลยนะครับว่ามันเราใช้คำว่านโยบายการบริหารและการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้พ.ศ. 2555 ถึง 2557 เล่มนี้นะครับซึ่งผมเอามาด้วยนะครับ10เล่มเดี๋ยวผมจะให้เจ้าภาพไว้นะครับเผื่อจะใช้ประโยชน์ในวันข้างหน้านะครับในมุมของงานวิชาการและก็งานที่จะร่วมมือกันแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ นโยบายนี้กำหนดไว้3ปีครับอาจารย์ศรีสมภพพูดว่าเป็นนโยบายแรกที่มีการระบุอย่างชัดเจนในเรื่องของ Peace Dialogue เรื่องของการกระจายอำนาจไว้ซึ่งเขียนไว้แต่กว่าจะเขียนได้ในแต่ละวรรคแต่ละตอนแต่ละบรรทัดได้นั้นเนี่ยเราต้องใช้เรื่องการต่อสู้ทั้งในเชิงความคิดและข้อมูลประมาณ1ปีเศษครับ แล้วเรียนอย่างท่านอย่างนี้นะครับทิศทางอันนี้เนี่ยเป็นทิศทางที่ถูกตรวจสอบทดสอบมาหลายขั้นตอนมากครับใน1ปีเศษเป็นทิศทางอันแรกที่ต้องเป็นนโยบายเฉพาะเรื่องแต่ต้องนำเสนอเข้ารัฐสภาทราบ เราเสนอสภาผู้แทนราษฎรคาดว่าจะเสนอ1วันสัก 2-3 ชั่วโมงแต่ว่ามีคนลงอภิปราย37คน ใช้เวลา2วันนะครับแล้วก็ทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่าทิศทางอันนี้ใช้ได้แล้วโอเคแล้วแล้วก็เป็นห่วงเหมือนกันก็คือว่าถ้าทิศทางมันใช้ได้แล้วมันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเวลานำไปสู่ปฏิบัติเนี่ยมันจะไม่ได้ผลเอา ซึ่งอันเนี้ยผมอาจจะยื่นเป็นโจทย์ใหญ่ให้กับภาควิชาการก็ได้นะครับว่าทำยังไงที่จะมีงานวิจัยในเรื่องของการ implement นโยบายให้มากทั้งเรื่องของการขจัดปัญหาอุปสรรคทั้งในเรื่องโอกาสและก็นำนโยบายสู่การปฏิบัติ อันนี้เป็นเรื่องนึงนะครับทีนี้ วิธีคิดทางเลือกเนี่ยสำคัญนะครับ เวลาเราคิดทางเลือกในนโยบายฉบับนี้เนี่ยเราใช้กระบวนการมีส่วนร่วมอย่างครอบคลุมกว้างขวางครับอย่างน้อย4กลุ่มด้วยกัน 4 กลุ่มแรกเนี่ยกลุ่มแรกเนี่ยเราใช้หน่วยงานของรัฐครับประเมินหน่วยงานของรัฐทั้งหมดการพูดคุยการจัดโฟกัสกลุ่มการทำอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับอันที่2เนี่ยเราใช้ภาควิชาการทั้งในพื้นที่และส่วนกลางนะครับ รวมทั้งคณะ ลับมากลับที่สุดลับจริงๆให้ตายเถอะ คือมันลับไปหมดอ่ะ มันลับอยู่หลายขั้นหลายตอนเนี่ยนะครับแล้ว ก็ในขณะเดียวกันเราฟังภาคประชาชนครับก็จะได้ข้อมูลมา4กลุ่มใน4กลุ่มนี้ท่านเชื่อไหมครับเวลาเราทำนโยบายเนี่ยมันมาข้อมูลคนละชุดมองคนละแบบคิดคนละวิธี แล้วชี้ปัญหาที่ต่างกันซึ่งเป็นเรื่องที่คนทำนโยบายในฐานะสมชเนี่ยทำนโยบายระดับชาติและวางกรอบใหญ่เพื่อที่จะให้กรมนเดินไปทำยุทธศาสตร์รองรับสบตเดินทำยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนารองรับและขับเคลื่อนนโยบายเนี่ยเราจะปวดหัวมากครับ แต่ในขณะที่ปวดหัวเนี่ยเราประเมินสถานการณ์นะครับการทำนโยบายการเลือกทางเลือกเนี่ยการประเมินสถานการณ์สำคัญที่สุดข้อมูลที่อาจารย์ศรีสมภพให้เมื่อตะกี้เนี่ยนะครับเป็นข้อมูลที่มีส่วนสำคัญในการประเมินสถานการณ์ข้อมูลจากภาควิชาการก็ประเมินสถานการณ์หากตั้งต้นประเมินสถานการณ์อ่านปัญหาผิดทางเลือกก็เป็นทางเลือกที่ผิด ไม่รอดหรอกครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราประเมินสถานการณ์ในภาพรวมเนี่ยเราประเมินสถานการณ์ท่านลองฟังดูนะครับว่าในตอนเราประเมินสถานการณ์และตอนนี้นโยบายเดินแล้วเนี่ยเราเห็นอย่างนี้นะครับว่ายังมีการใช้ความรุนแรงยังจำกัดอยู่ในพื้นที่ จังหวัดชายแดนภาคใต้และ4อำเภอของสงขลายกเว้นครั้งล่าสุดที่หาดใหญ่ ที่เราก็งงมากว่าเกิดอะไรขึ้นแม้กระทั่งบางคนอธิบายว่าเพราะนโยบายออกใหม่เลยมีส่วนสำคัญไปวางระเบิดที่หาดใหญ่ ซึ่งอันนี้ก็ยังงงอยู่ถึงปัจจุบัน ท่านช่วยประเมินหน่อยนะครับอันที่สองเนี่ย เราเชื่อว่าผกร.ผู้ก่อความรุนแรงนะครับ ยังมีความสามารถในการปฏิบัติเชิงรุกต่อเจ้าหน้าที่และผู้บริสุทธิ์ยังตกเป็นเหยื่อความรุนแรงอย่างต่อเนื่อง นะครับอันที่สามเนี่ย เราเห็นความพยายามขององค์กรต่างประเทศเข้ามาแทรกแซงการแก้ไขปัญหา ยังทำความเข้าใจได้ล่าสุดเอา OIC เดินทางมาเนี่ยตั้งคำถามเยอะแยะครับและ OIC ก็เห็นกับแนวทางนโยบายนี้แต่ก็เป็นห่วงว่าเวลานำนโยบายไปสู่การปฏิบัติจะเป็นยังไง อันต่อมาเนี่ย เราเห็นว่า ความขัดแย้งรุนแรงเนี่ยเพิ่มความเสี่ยงมากขึ้นในอย่างน้อย4เรื่องด้วยกันอันแรกนี่การขยายตัวของปัญหาแทรกซ้อนจากกลุ่มผลประโยชน์ครับคือปัญหาเรื่องอิทธิพลอำนาจมืดของยาเสพติด ค้าน้ำมันเถื่อนค้าของหนีภาษีเป็นต้น และเพิ่มโอกาสที่จะต่างประเทศเข้ามาแทรกแซงแก้ไขปัญหาได้ที่สำคัญอาจเป็นแรงจูงใจทำให้กลุ่มก่อการร้ายจากภายนอกประเทศให้การสนับสนุนผู้ก่อความรุนแรงและเป็นอุปสรรคเมื่อกี้ท่านพูด ต่อบรรยากาศการเข้าสู่ความเป็นประชาคมอาเซียน อันนี้นะครับนี่คือเราประเมินสถานการณ์ในภาพรวมในเวลานโยบายเนี่ยเราต้องประเมินสถานการณ์ในภาพรวมมาได้แล้วเราก็บอกว่าความปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นปัญหาความขัดแย้งที่เลือกใช้ความรุนแรงโดยมี3เงื่อนไข ด้วยกัน เงื่อนไขแรกเนี่ยเป็นเงื่อนไขระดับบุคคลครับเราอ่านความรุนแรงในปัจจุบันเนี่ยว่ามาจาก4เรื่องด้วยกันอันแรกมาจากเจ้าหน้าที่รัฐบางคน ที่ยังไม่เข้าใจในเรื่องของอัตลักษณ์วิธีคิดวิถีชีวิตที่อาจารย์ศรีสมภพเอ่ยถึงเมื่อตะกี้นะครับแล้วก็ยังปฏิบัติเป็นเงื่อนไขอยู่อันที่สองเนี่ยเราเชื่อด้วยจริงใจครับว่ามีกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่และมุ่งหมายที่จะแบ่งแยกดินแดนจริงๆแล้วก็เลือกใช้ความรุนแรง ความรุนแรงอันที่3เนี่ยเรามาจากปัจจัยแทรกซ้อนครับกลุ่มอิทธิพลอำนาจมืดธุรกิจผิดกฎหมายพวกนี้นะครับผสมปนเปเข้าไปและอันต่อมาคือความแค้นจากอารมณ์ความเกลียดชังและความแค้นเรื่องส่วนตัว 3-4 เรื่องนี้ผสมปนเปกันไปแล้วแต่ว่าจะแยกแยะแล้วหาเหตุหาผลหาหลักฐานได้แค่ไหนและชี้ตรงไหนว่าเป็นยังไงแต่โดยรวมแล้วมันคือความรุนแรงในชั้นระดับบุคคลครับในระดับโครงสร้างเนี่ยเรามองเห็นเรื่องความรู้สึกความไม่เป็นธรรมถูกเลือกปฏิบัติขาดอำนาจในการบริหารจัดการท้องถิ่นของตนเองอย่างแท้จริงครับ และอันต่อมาเนี่ยในชั้นวัฒนธรรมเรามองเห็นว่าประชาชนไทยมาลายูเนี่ยรู้สึกแปลกแยกไม่เป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทย เขารับรู้และสัมผัสได้ว่าอัตลักษณ์ของตนถูกกดทับไม่ได้รับการยอมรับจากสังคมใหญ่ จึงเป็นเงื่อนไขทำให้การยอมรับและเห็นด้วยฝ่ายที่ใช้ความรุนแรง3ชั้นนี้จะผสมปนเปกันนะครับบางชั้นก็จะเอื้ออีกชั้นหนึ่งอันนี้ผมอธิบายในภาพรวมเท่านั้นนะครับ เราก็เลยมีกรอบที่เป็นแนวคิดเป็นทางเลือก ในระยะ3ปีข้างหน้าว่าถ้าจะแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้หลุดพ้นจากความรุนแรงนั้นเนี่ยมันน่าจะทำ5เรื่องด้วยกันคืออันแรกต้องใช้พื้นฐานการมีส่วนร่วมสูงมากครับของทุกภาคส่วน อันนี้เป็นหัวใจเลยนะครับแล้วการมีส่วนร่วมที่ว่านั้นไม่ใช่เป็นการส่วนร่วมมาร่วมรับฟังร่วมอะไรทั้งครับแต่ร่วมคิดร่วมกำหนดร่วมอะไรในนโยบายเยอะแยะนะครับและก็ในทางปฏิบัติ อันต่อมาเนี่ยเราเชื่อว่าความรุนแรง ไม่สามารถที่แก้ปัญหาด้วยความรุนแรงได้ไม่มีทางตรงกันข้ามยิ่งใช้ความรุนแรงความรุนแรงยิ่งจะเพิ่มมากขึ้นและจะเพิ่มความเกลียดชังความแค้นเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นต้องแล้วเราก็เชื่ออีกว่าคนที่มีอุดมการณ์ความคิดความเชื่อในเรื่องของประวัติศาสตร์ชาติพันธุ์ในเรื่องของ ต้องการแบ่งแยกดินแดนเนี่ยเราจะไปเปลี่ยนความคิดความเชื่อล้างสมองเป็นไปไม่ได้เลย แต่เราอยากจะชวนให้คนที่คิดเรื่องเหล่าทำนองอย่างนี้เนี่ยมาแปรเปลี่ยนแนวทางการต่อสู้ที่เลือกใช้ความรุนแรงมาเลือกใช้แนวทางสันติวิธี อันนี้อันที่สองนะครับอันที่สามเนี่ยเราต้องทำเรื่องการสร้างสมดุลของโครงสร้างอำนาจการปกครองและบริหารราชการระหว่างส่วนกลางกับพื้นที่ครับก็คือเรื่องการกระจายอำนาจจะเป็นมหานครจะเป็น pattani จะเป็นอะไรสารพัด 5-6 แบบที่อาจารย์ศรีสมภพว่านั้นก็แล้วแต่แต่ท้ายที่สุดเรื่องนี้ต้องมาจากการพูดคุยของภาคส่วนและคนที่มีส่วนร่วมจริงในพื้นที่โดยไม่มีการสร้างบลูพินจากส่วนกลางไปแล้วถามว่าใช่หรือไม่ใช่เพราะจะนำไปสู่ปัญหาอีกนะครับ อันต่อมาเนี่ยต้องเคารพสิทธิมนุษยชนครับยึดมั่นในหลักนิติรัฐและนิติธรรมและท้ายสุดผมเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ทางรอดของนโยบายและทางรอดการแก้ไขปัญหาผมให้ข้อนี้เลยนะครับกลไกการบริหารจัดการของภาครัฐต้องบูรณาการและมีเอกภาพไปด้วยกันให้ได้ นะครับอันนี้นะครับเพราะนั้นเราเลยบอกว่าให้ทำอย่างน้อย9เรื่องนะครับเรื่องแรกเนี่ยต้องทำแน่นอนในระยะสั้นนะครับระยะข้างหน้าเนี่ยเรื่องความปลอดภัยเรื่องความปกติสุขต้องให้ความเชื่อมั่นให้ได้ว่าดูแลได้อันต่อมาเนี่ยขจัดป้องกันไม่ให้เกิดเงื่อนไขหล่อเลี้ยงและเอื้อต่อการใช้ความรุนแรงนะครับซึ่งมีรายละเอียดอยู่นะครับเสริมสร้างความเข้าใจฟื้นคืนความไว้วางใจระหว่างรัฐกับประชาชน แล้วก็มุ่งเรื่องของการพัฒนาเดี๋ยวอาจารย์ปิยะคงจะ ว่าตรงนี้ต่อนะครับเรื่องของพหุสังคมให้ความสำคัญในบนความต่างความสวยงามที่ท่านว่าเรื่องของสังคมใหญ่ต้องรับรู้ว่านโยบายปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นปัญหาร่วมกัน ไม่ใช่ปัญหาเฉพาะในพื้นที่ ผม อาจจะยกตัวอย่างนิดนึงนะครับตอนที่เกิดความรุนแรงมากๆ 2-3 ปีก็เอาผู้นำศาสนาในพื้นที่ภาคใต้ไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้เหลืออีก2นาทีครับไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับข้างบนนะครับเพื่อให้เห็นว่าเขาเห็นว่าปัญหาร่วมกันเนี่ยก็มีการพูดเห็นอกเห็นใจกันครับเห็นว่านี่เป็นปัญหาร่วมกันแต่ก็มีผู้นำ คนหนึ่งนะครับในทางภาคเหนือขึ้นมาพูดบอกว่าเราก็เห็นใจท่านอย่างงู้นอย่างนี้นะครับแต่เสียดายว่าสึนามิคราวที่แล้วทำไมไม่ขึ้นที่ pattani ไปขึ้นที่อาเจทำไม เนี่ยความคิด ทำนองอย่างนี้มันยังมองว่าไม่ใช่ปัญหาที่ร่วมกันนะครับแล้วก็มีสภาวะแวดล้อมที่พร้อมพูดคุยเพื่อสันติภาพนะครับโดยให้พื้นที่ประกันเรื่องความปลอดภัยในการพูดคุยในเรื่องนี้ที่เรียกว่า Peace Dialogue แล้วก็ ท้ายที่สุดก็เป็นเรื่องการบริหารจัดการนะครับผมเชื่ออย่างนี้นะครับในอีก1นาทีเนี่ย หัวใจที่เป็นทางรอดนะครับผมเชื่ออย่างนี้นะครับในระยะสั้นเนี่ยผมว่าต้องมุ่งในเรื่องความปลอดภัยเรื่องการพัฒนาคุณภาพชีวิตครับระยะยาวผมยังให้น้ำหนักที่การพัฒนาการศึกษา ผมไม่ให้น้ำหนักที่เรื่องของรักษาความปลอดภัยความมั่นคงหรือพัฒนาครับผมให้ในเรื่องของการศึกษาแล้วที่สำคัญเราปิดท้ายอย่างนี้นะครับว่าเวลาทำเรื่องนี้ให้สำเร็จได้อย่างน้อยต้องทำ4เรื่องด้วยกันเรื่องแรกเนี่ยหน่วยงานรัฐข้าราชการต้องเข้าใจตรงกันและเชื่อว่านี่คือเป็นทิศทางหลักแล้วก็แก้ไขปัญหาไปด้วยกันและมีจิตสำนึกที่ดีนะครับที่จะแก้ไขปัญหาทำงานอย่างเต็มความสามารถและอันนี้ที่ต้องเชื่อมกับพวกท่านนะครับที่เป็นภาควิชาการและก็ภาคส่วนอื่นด้วยเชื่อว่าลำพังภาครัฐแก้ปัญหาไม่มีทางสำเร็จหรอกถ้าไม่มีภาคส่วนต่างๆมาร่วมด้วยกันนะครับ สุดท้ายอันนี้ไม่รู้จะทำยังไงครับมันเป็นปัจจัยที่สำคัญยิ่งแต่ควบคุมอะไรไม่ได้เลยคือการส่งสัญญาณจากรัฐบาลครับอย่างจริงจังชัดเจนต่อเนื่องว่าจะเอาทิศทางแนวทางและการบริหารจัดการอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมก็เลยให้เห็นท่านเห็นว่ามันที่จริงมันมีรายละเอียดอยู่เยอะแต่เพียงแต่ให้ท่านเห็นว่าในระยะ3ปีข้างหน้าเนี่ยนี่คือทางเลือกของรัฐบาลนี้ที่จะเดินอย่างนี้แล้วท่านคิดว่าจะรอดไหมครับขอบคุณครับ